สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยง เที่ยงกับฝนก็ยังตกลงมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็กำลังสิลงไปเอาปลาพี่น้อง เอาปลามาสู่คนมาเกี่ยวข้าวซ่อย มีน้องดำแล้วก็ลูกยายตี้อะพี่น้อง หลานบ่าวแพงเองนี่แหละ มาซ่อยเกี่ยวข้าว บ่าวแพงกำลังสิลงหนอง ไปปักเบ็ดเอาปลาดุก มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่เพิ่นกินพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซ่อยก็ได้ สบายดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ายแหละพี่น้องเอ้ยนี่นะ บ่ายโมงแล้ว หากะขึ้นวาง 12 โมง มาพักผ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ลงมาเอาปลาต่อ ปักเบ็ดเอาพี่น้องเอ้ย สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง เกี่ยวไปโลด ฝนตกก็ได้ คันบ่เกี่ยวก็ไก่ออกมากินข้าวพี่น้องเอ้ย บ่แม่นไก่เจ้าของดอก ไก่คนอื่นมากินก็เลยเกี่ยว มันอยู่แคมทางหั้นนะพี่น้อง อยู่แคมทางแล้วก็ใกล้เฮือนคน โธ่ ทางนี้ก็ล่มคือกันพี่น้องนี่ ข้าวเจ้ายายอ้วนเอามาแซมอยู่พี้นำบ่นี่นะ ล่มเบิดแล้ว บรรยากาศมืดฝน อีก 2 มื้อ 3 มื้อพี่น้อง พายุก็สิเบิดไป ตัวเขียวก็มีพี่น้อง ตัวสุกก็มี อันนี้พอดีเกี่ยวพี่น้อง ส่ำนี้ พอดีเกี่ยวเลย ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> ตกเบ็ดเอาเลย มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้อง ปลาดุกก็มีแต่โตงามๆ เดี๋ยวปักมือบ่าวแพงไห้แล้วได้นี่พี่น้อง ไห้งากๆคือเด็กน้อยได้ปลาดุกปักมือนี่ มีแต่โตอ้วนๆงามๆพี่น้อง ปลาดุกก็ได้ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง หักเงี่ยงกันเด้อ บ่หักเงี่ยงบ่ได้ ไปปักนี่ก็เจ็บแท้ๆได้นี่ นี่พี่น้อง ขึ้นมาหลายแท้ๆ บ่าวแสงก็ลงมาแล้วพี่น้อง ถือของมาใส่ปลา
สวัสดีพี่น้อง ได้จักโตแล้ว
โตหนึ่ง
โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง
เด้นะเบ็ดนะ เสียบแม่นะ เสียบใส่ก็บ่เริ่มบึ้มบั้มแล้วเด้
อ ว่า
เด้เหยื่อ บ่าวแสงสิเสียบเบ็ดพี่น้อง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ พอกิน
ใส่ขี้เดือน สิดเอา
บ่าวแพงสิดเอาพี่น้อง เอาเบ็ดลงก่อนพี่น้อง นี่ เดี๋ยวมันก็ดึงเสือก ดืด ดึงไปแล้ว <laughs> นี่ โอ้ย
คือวี่ลงใกล้ๆ ติ ให้มันดึงไป
นี่ เหยื่อเบิดแล้วบ่พี่น้อง นี่ เอานะแม่นะ ถืกแล้วนะ
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่ โอ้ย โตปลาดุกหั่นน่ะ
เหลืองเออเนาะ
โตงามอีหลี
เสียบไป
อ่ะ ปลด ให้บ่าวแสงปลดพี่น้อง
ใส่คุแล้วจะบ่ตาย โอ้ ติดตา โอ้
โอ้ ไปปักมาให้แล้วเด้อ ปลาหลาย โตใหญ่ๆ พี่น้อง ปิ้งแล้วก็ตำบักหุ่ง นะพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็เวลาพี่น้องมาซ่อยเกี่ยวข้าวก็บ่ยาก เอาปลาในหนองเลย โอ้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ใส่ทีละหลัง
แน่ๆ
ให้ข่อยแน่เซน จับขี้กระเดือนให้แน่
โอ้ย อยากใส่อีกบ่ นั่นก็ได้
มา สิเสียบให้นะ
บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ย เสียบปุ๊บได้ปั๊บ จุ๋ม ไปแล้วของบ่าวแพง นี่ไปแล้ว ดึงไปแล้วบ่ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ โอ้ย ปลานะพี่น้อง อ่ะ ปลด ปลด แต่โตใหญ่ๆ เด้พี่น้อง อันนี้นะ บ่ได้แม่นโตน้อยเด้นี่นะ โอ้ย โตงามอีหลี บ่ได้ยากพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน
แม่งบ่เห็น
ปะไว้โลดแหละ มาปลดนี่
พูดอยากสิบเลย
ปลด ปลด เดี๋ยวโตใหญ่ๆ ปลาดุกอุ้ย ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่าวแพงสิมีสิทธิ์แห้งอยู่บ่คะแนนนี่ เกี่ยวข้าวตอนฝนตก เสียบเหยื่อให้แน่ โผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ดึงแหวน
ของบ่าวแพงดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ย
ตก
อันเนี้ย ฝนตกแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อยู่ธรรมชาติแน่นี่เด้เนาะ นี่คักเนาะ
ไปใส่อยู่ห้วยเด้เนาะ ถืกแน่นี่
ยันนั่งอยู่เบิดมื้ออยู่กู
สิดแล้วพี่น้อง
ฮึบ เบิดเลย
กวนมัน มันก็บ่เข้า
มันย่าน มันบ่คือตะกี้เนาะ มันแหบเนาะ กี้แหบมือ
<laughs>
พอ พอ เอาโตเลย
พอบ่
ตอนนี้ก็สิบ
เข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้ ได้จักโตแล้ว บ่าวแสงได้จักโตแล้วพี่น้อง
น่าจะโต
แปดโต มีตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ โทรมาหลายแล้วพี่น้อง บ่าวแพงสิสิดเอา
มันขึ้นเป็นช่วง มันขึ้นมาหายใจเป็นช่วง เป็นช่วง
หาแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง ปลาก็ได้
ปลาปล่อยเนาะ
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
มันขนาดนั้นก็ดี มันทอดบ่กินซ้ำ
ของบ่าวแพงอ่ะ ถึกแล้ว
เหยียบเยอะ เหยียบเยอะ
ได้อีกแล้ว
มันเสียที่เหียเจอ
ของบ่าวแพงบ่ได้พี่น้อง ถืกแต่ของบ่าวแสง ดึง
มีปลาซิวอีกเนาะ ปลาซิวมาได้จังไงวะ
มันลงมาตามท่อหั่นเด้ ดึงของบ่าวแสงอีก ของบ่าวแพงบ่ดึงพี่น้อง
ตายฟอง
นี่
บ่ถืก
ได้พอกินแล้วพี่น้องบาดนี้ หลายหนึ่ง ปู้ ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ปลาดุกตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ ไปปิ้งแล้วก็ตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ๆ พี่น้องใส่ของ ไปเบิ่งอยู่ของต่อ มีแต่ตัวไซส์สวยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ พอกินแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาดุก โอ้ พออยู่พอกินแล้วพี่น้อง โตงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกหนองบ่าวแพงนี่ โตเหลืองอ้อยหอย ไป ขึ้นไปพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ได้เต็มของ เกือบเต็มของเลย พี่น้องเอาขึ้นมา น้องแตงกะย่าง ย่างแล้วก็สิตำบักหุ่ง ย่างปลากินข้าวแล้วครับ โอ้ย ย่างเลยพี่น้อง
อุ้ย ความมันพี่น้อง
มัน
ข้าวจะข้าวเดียวเบิดได้นะ
ย่างเต็มไม้หีบเลย
ตัวนี้มักไว้ก่อน
เอาอันเตาถ่านเข้ามาไว้ในเฮือนเลยพี่น้อง ใส่พริกขึ้นมาเบิ่ง
มันสดๆ เลย
มันสดๆ พี่น้อง ปลาดุก ปล่อยธรรมชาติพี่น้อง ย่าง ตอนนี้กำลังหากะเห็นแดดออกมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวท่าแดด
มันลบมันก่อนเลย
รีวิวปิ้งปลาดุก
มันสด
ๆ มันสดๆ ปิ้งเอากินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
มันหลอกตาเลยที่ประมาณนี้
มันคักอีหลีเนี่ย สดๆ น้องแตงย่างปลา ย่างสองไม้หีบเลย
เติมถ่านหน่อย
เติมหลายบ่ได้พี่น้อง มันมัน
ไหม้ก่อนสุก
ไฟไหม้
ทางจะพอกยังไงให้กับทางนี้
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าว
กินข้าวแล้วลงเกี่ยวข้าวต่อ
หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง พากันลงเกี่ยวข้าวต่อ ตอนไอ้กินบ่าวแพงบ่ได้ถ่ายเนาะ ฟ้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ถ่ายแต่ตอนอันปิ้ง ตอนอันนั้นบ่ทันได้ถ่าย มีคนมาซอยเพิ่มเด้อพี่น้อง ได้หลายคนอยู่มื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคน รวมทั้งครอบครัวบ่าวแพง เกี่ยวข้าวล้ม เจ็บแอว โอ้ย เจ็บแอวพี่น้อง ข้าวล้มเฮ็ดเส้น
มีเงินเนาะ
เจ็บแอวว่าซั่น เกี่ยวข้าวล้มพี่น้อง ล้มล้มคักแต่แท้ใด ล้มสอดไปสอดมา มึงเนี่ยผู้ใดเริ่มอยู่กลางก็มี พี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวแพงแหน่ สบายดี สบายดี ลงเกี่ยวตอนแลงพี่น้อง ตอนเช้าได้ห้าไฮ่พี่น้อง ได้จักไฮ่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย บ่ฮอดห้าซ้ำบ่นี่ สามไฮ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เกี่ยวแต่เช้าสอดค่ำได้สามไฮ่ โอ้ย อู้ เห็น สบายดีพี่น้อง